ถามว่าเมื่อ2 ปีก่อนราคาหมูแพงทำไมยังอยู่ได้
เออ
แต่อย่าลืมนะคะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันแย่มากมันแย่จนแบบว่าประชาชนกระดิกตัวไม่ได้อะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ
ค่าแรงค่าครองชีพค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะอื่นๆแล้วรอบนี้มันไม่ได้ขึ้นแต่ค่าหมูค่ะน้ำมันน้ำปลาน้ำตาลชูรสรสดีน้ำมันไอ้กะทิคือทุกอย่างขึ้นหมดมีอะไรบ้างคะที่ไม่ขึ้นใช่ไหมคะมันขึ้นทุกอย่างเพราะฉะนั้นถามว่า100 บาทเนี่ย คุณจะไปซื้อทำกับข้าวอ่ะถ้ามีพ่อแม่ลูก2 4 คนเนี่ย คุณทำไม่ได้หรอก
อืม
อยากได้เหมือนกัน ได้ไข่
ค่ะ
5 ฟองเอาเบอร์เล็กสุดเลยนะ สัก20 กว่าบาทเอาไปนะเอาเล็กสุดเลย5 ฟอง20 กว่าบาทได้ไหมไม่รู้เบอร์ไม่ได้ น้ำมันพืช60 บาทแล้ว57 60แล้วแต่ได้อะไรล่ะข้าวสารยังไม่ได้เลยข้าวสารโลเท่าไหร่ตอนนี้เจ๊เคยซื้อกินโล18
อืม
20ตอนนี้
ค่ะ
24เอาข้าวแบบ อันนี้เลยนะเอาแบบแข็งๆกินได้แล้วไม่ต้องไปหาหอมมะลินะ เพราะฉะนั้น100 บาทอยู่ไม่ได้ทำไมถึงเราต้องอดควรก็มันอยู่ไม่ได้เศรษฐกิจมันขนาดนี้
ของขึ้นหมดทุกอย่างเงินในกระเป๋าขึ้นไหม
ไม่ขึ้นไงก็ไม่ขึ้นไงเงินในกระเป๋าก็ไม่ขึ้นแล้วจะมาบอกว่า มีกินมีใช้เนี่ยแบบเคืองใจมากเลยมีกินมีใช้แย่กว่าเดิมเลยนี่เนี่ยแย่มากหนักมากเมื่อ2 ปีก่อนอยู่ได้ก็ไม่ได้รู้สึกไงคือหมูขึ้นไม่ขึ้นไป เราก็กินผักกันเอาใส่หมูน้อยๆใส่ผักเยอะๆตอนนี้ผักก็ขึ้นจะผัดน้ำมันก็แพงจะไปแกงกะทิก็ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวคนไทยขาดสารอาหารนะคะท่านรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์
นี่แหละคือจะบอกว่ามันเดือดร้อนทั้งคนบริโภคมันก็จะแบบเอาเงินไปซื้อมันจะได้อะไรบ้างถูกไหมคะและในมุมหมูส้มล่ะเจ๊
ใช้หมูสามชั้นด้วยค่ะ
<laughs> แพงสุดเลย
ใช้สามชั้นตรงเป๊ะเลยค่ะ
แพงสุดเลย
แล้วเราใช้หมูสามชั้นเราก็ไม่ได้ไปใช้หมูที่ตกเกรดตกไซส์หมูเล็กหมูอ่อนหมู ไม่ถึงปีอายุเขาอ่ะเราก็ไม่ได้ใช้หมูอย่างนั้นเราก็ใช้หมูที่มันแบบได้มาตรฐานได้สัดส่วนเลยมาทำ220นะเรามาทำเครื่องปรุงอีกล่ะแล้วค่าแรงเราล่ะนะ ข้าวต้องหมักข้าวก็แพงใส่กับหมูส้มกระเทียม
ทุกสิ่ง
ชูเล็กรสดีนู่นนี่นั่น แล้วหมูต้นทุนมา220แล้วอ่ะจะต้องขายเท่าไหร่ ถ้าเราขายมากไปกว่านี้ประชาชนจะซื้อกินได้เหรอ
ขึ้นราคาไหม
โอ้โหยังไม่ขึ้นไม่ได้
แล้วขาดทุนไหม
พยายามไม่ขายอ่ะ
พยายามไม่ขายกลายเป็นพยายามไม่ขาย
พยายามไม่ขาย ใช่เขาก็เลยลูกค้าด้วยความเรามีฐานลูกค้าเนาะ พูดกันเลยสั่งปีนี้กินปีนี้นะ เดี๋ยวรอหมูถูกก่อนเดี๋ยวก็ทำ
อันนี้เลือกได้ไงแต่คนที่เขาต้องขายทุกวันนะทำยังไงอาจจะเจ๊จงเนี่ยแหละขายทุกวันทำยังไงคะมันกระทบกับ
<laughs> ใช่
ร้านเราไหม
เอาจริงๆนะถามว่ามันกระทบไหมมันก็มีผลอยู่แล้วแหละแต่ว่ากระทบของเจ๊คือเหมือนเรากำไรน้อยลงอะ
ค่ะ
กำไรน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ดูจากลูกค้าที่กิน
ค่ะ
ถ้าอย่างปี65ที่บอกว่าหมูมันแพงใช่ไหมคะแต่ลูกค้ายังมีกำลังซื้อแต่พอมาปีนี้เจ๊สังเกตเองนะว่าเหมือนกำลังซื้อมันน้อยลง
มีเงิน ค่ะ
เวลาจะกินอะไรแต่ละอย่างเนี่ยต้องดูราคาต้อง ถามราคาหรือเคยกินจานหนึ่ง3อย่างก็เหลือ2อย่างนะขอข้าวเยอะๆอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะมันก็เลยสะท้อนเป็นแบบนี้แล้วต้นทุนเราล่ะถือว่าแพงขึ้นเยอะไหมคะเจ๊จง
แพงขึ้นเยอะไหมเหรอ ถ้าในส่วนของเจ๊อะ ก็ เจ๊สังเกตดูจากเวลาที่เจ๊จ่ายค่าของอะอย่าง น้ำมันเคยจ่ายอยู่อาทิตย์หนึ่งประมาณ 50,000 60,000 คราวหลังตอนที่มันแพงก็เป็นแสนอย่างเงี้ย อย่าง
ก็เป็นเท่าเหมือนกันนะเท่าตัวเหมือนกันนะคะ
ก็เกือบ
ค่ะ
เยอะเยอะอะคือทุกอย่างที่จ่ายเพราะว่าเจ๊จะเป็นคนจ่ายบิลแบบเวลามาเป็นรอบอาทิตย์อาทิตย์คือแบบยอดมันเพิ่มขึ้นอะแต่ว่า เขาเรียกอะไรนะปริมาณการสั่งของเราอะเท่าเดิมแต่ยอดที่เราจะต้องจ่ายอะมันเพิ่มขึ้นกลายเป็นว่าอย่างที่เจ๊พูดอะค่ะว่าเราจะกำไร100เพื่อที่จะมีเก็บมีไว้เวลายามเจ็บป่วยกลายเป็นว่ามีแค่กินจ่ายค่าแรงลูกน้องไปอะไรไปไอ้ที่ว่าจะมามีเก็บมีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันไม่เหลือให้เราเก็บกลายเป็นว่าถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมาตอนเนี้ยเราก็จะลำบากนะเพราะว่ามันไม่ได้มีในส่วนที่มันจะต้องเหลือเก็บเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเอาเป็นว่าถ้าเกิดราคาหมูมันแพงนะตอนนี้เจ๊จงขึ้นราคาไหม
คือเจ๊อะคือหมูอะเขาขึ้นเจ๊มาเยอะแล้วแล้วเจ๊ปรับขึ้นมาโลละ10
ค่ะ
บาทถ้าขีดหนึ่งก็ขีดละบาท
ค่ะ
แต่เจ๊จะเป็นคนที่ว่าถ้าหมูลงปุ๊บเจ๊ก็ลงราคาให้เจ๊ไม่ได้ว่าปรับขึ้นมาแล้วเจ๊ไม่ขึ้นอย่างตอนนี้คือเจ๊ตึงไม่ไหวแล้วเจ๊ก็ปรับขึ้นมาแต่เจ๊ก็จะบอกลูกค้าว่าเจ๊ปรับขึ้นมาเท่านี้นะเดี๋ยวพอหมูมันลงเจ๊ก็ลงกลับลงมาให้แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นอย่างใส่จานใส่ ราดข้าวใส่ถุงหรือใส่กล่องอะไรเงี้ยทุกอย่างราคาเดิมแต่ว่าไม่ได้
ค่ะ
ลดปริมาณลงด้วยนะ
แต่ว่าไอ้ส่วนของขายเป็นกิโลอ่ะหมูเป็นกิโลอันนี้มันต้องขึ้นตามเพราะมันเป็นหมูล้วนๆถูกไหมคะ
ใช่อันนี้ขอปรับขึ้นมาโลนึงอ่ะ10 บาท
ตอนนี้ขึ้นโลละ10 บาท
ก็เป็นโลละ310 บาทซึ่งเมื่อก่อนเราขายอยู่ที่300
ค่ะมันก็ต้องปรับขึ้นตามราคาไป
ใช่ใช่
อาจารย์สุวรรณาคะต้องขออนุญาตถาม ประเด็นของราคาหมูแพงในรอบนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรคะอาจารย์คะ
ถ้าเราดูจากราคาสถานการณ์หมูแพงรอบนี้มันค่อยๆปรับขึ้นมาตั้งแต่ปลายเดือนธันวามกรากุมภามีนาค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันก็มาพีคช่วงเดือนเมษาซึ่ง ถ้าเอาตามวัฏจักรราคาช่วงนี้เป็นช่วงราคาแพงอยู่แล้วเอางี้ก่อนเนาะแต่ว่าถามว่าทำไมมันขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็มันเกิดช็อกเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาจากว่าน่าจะมีการระบาดของโรคหมูหรือโรคในสุกรเนี่ยอาจจะประมาณสัก 2-3 โรคเนี่ยแต่ถ้าที่โฟกัสแล้วมีผลตลาดกับตลาดขนาดนี้คือน่าจะเกิด ASF ในบางฟาร์มที่เป็นฟาร์มขนาดใหญ่ที่ทำให้อุปทานของหมูในตลาดที่มันควรจะต้องเข้าเนี่ยมันน้อยลงเพราะว่าตัว
ค่ะ ก็คือเป็นโรคอหิวา
อหิวาแอฟริกา
ค่ะ
ในสุกรซึ่งดูจากอะไรดูจากตัวเลขลูกสุกรที่เขาเคยขายช่วงตุลาช่วงพฤศจิธันวาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 หลังจากนั้นขึ้นมาสัปดาห์ละ100 200 ตอนนี้อยู่ที่ 2,800 แสดงว่าอะไรแสดงว่าลูกหมูมันน้อยคนซื้อมันเยอะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็แสดงว่าอุปทานหมูที่เข้าเชือดน้อยลงราคาก็ขึ้นค่ะ
จำนวนลูกหมูเข้าเชือดน้อยลง
จำนวนหมูขุนเข้าเชือดน้อยลงนะคะจำนวนลูกหมูแพงขึ้นต้นทุนการเลี้ยงแพงขึ้นนะคะด้วยขนาดเราสะท้อนจากค่าครองชีพของจากร้านทั้งสองร้านเนี่ยเราจะสังเกตว่าทุกอย่างมันแพงหมดเลยนั่นหมายความว่าของที่หมูกินมันก็แพง
ค่ะ อ๋ออาหารหมูเขาว่าอาหารหมูแพงนี่จริงไหม
มันก็แพง ก็
หลายคนไม่เชื่อ
แพงเพราะว่าเราแทบจะไม่มีวัตถุดิบอะไรที่เราผลิตได้ในประเทศ
ค่ะ
เราต้องนำเข้ากากถั่วเหลืองมาเราต้องนำเข้าข้าวโพดมาเพราะข้าวโพดเราผลิตไม่พอถูกไหมคะอันนี้คือ2วัตถุดิบสำคัญในการผลิตหมูแม้ว่าเราจะใช้ มันสำปะหลังได้เราจะใช้ปลายข้าวได้แต่ปลายข้าวก็ไม่ถูกนะคะถ้าข้าวสารแพงรับซื้อจากชาวนาแพงปลายข้าวที่หมูกินก็แพง
อืม
เพราะฉะนั้นต้นทุนการผลิตเราสูงตอนนี้เนี่ยของสมาคมเนี่ยต้นทุนการผลิตอยู่ที่77
ค่ะ
บาทต่อกิโล
ค่ะ
นะคะแล้วตอนนี้ตรึงอยู่ที่ราคาหน้าฟาร์มขายตรึงอยู่ที่88 บาทต่อกิโลถ้ามาอยู่หน้าเขียงชำแหละเรียบร้อยเนื้อแดงอ่ะคูณกลมๆ2เท่ามันก็ประมาณ190
ค่ะ
100 180 190มันก็เลยสูงอย่าง3ชั้นเป็นส่วนที่คนชอบแปรรูปได้เยอะโดยเฉพาะหมูกรอบ
ค่ะ
ดีมานความต้องการ3ชั้นเยอะ3ชั้นตอนนี้ก็น่าจะ200กว่าบาท220อะไรประมาณนี้ค่ะ
ขออนุญาตเทียบราคาหน่อยดีกว่าค่ะเรามีเพจราคาคุณผู้ชมจะได้ดูและเข้าใจไปด้วยนะคะคือราคาอย่างนี้ลูกหมูต้นทุนเนี่ยก็คือทุกวันนี้ราคาประมาณ70กว่าบาทใช่ไหมคะอาจารย์
สำหรับหมูขุนเนี่ยต้นทุนอยู่ที่77 บาทต่อกิโลกรัมสมมุติเขาจับที่100กิโล
แต่ ค่ะ
ต้นทุนอยู่ 7,700
ดูเปิดเต็มจอเลยก็ได้ค่ะจะได้ดูง่ายๆหน่อย ราคาหมูแพงสุดในรอบปีเนี่ยก็คือต้องบอกว่าให้ไปดูที่ล่าสุดเนี่ยนะคะเอาตัวเลขในกลุ่มแรกก่อนหมูหน้าฟาร์มหมูหน้าฟาร์มสีเหลืองนี่ก็คือปัจจุบันก็คือราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ75
ค่ะ
บาท
ค่ะ
ปีที่แล้วอยู่ที่กิโลกรัมละ69 บาทแต่เมื่อปี65สีน้ำเงินนะอยู่ที่110 บาทคือแพงกว่าตอนนี้มากนะแต่ความรู้สึกของเราเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยไม่ไหวกันแล้วเนาะทั้งสองเจเนาะบอกว่ารู้สึกมากกว่าเมื่อปี65เยอะเลย หมูหน้าฟาร์มเนี่ยสำคัญยังไงคะอาจารย์มันคือราคาต้นทุนหรือยังไง
มันคือราคาต้นทุนก่อนที่มันจะหลุดออกจากฟาร์มเนาะพอหลังจากฟาร์มเนี่ยมันก็จะมีการเอาไปขายเชือดแปรรูปชำแหละแล้วก็แม่ค้าเขาก็จะรับซื้อแล้วก็ไปแปรรูปต่อเพราะฉะนั้นในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันก็จะบวกค่าดำเนินการบวกกำไรของผู้ประกอบการในแต่ละขั้นอะไปเป็นทอดๆอันนี้ก็คือวัฏจักรในการทำธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ราคาหน้าฟาร์มนะให้ดูสีเหลืองก่อนนะปีนี้75 บาทต่อกิโลกรัมนะก็เพิ่มขึ้นมาจากปี67แหละเพราะปี67มัน69 บาทต่อกิโลกรัมมาดูหมูเนื้อแดงหมูเนื้อแดงแสดงว่าพอต้นทุนปั๊บบวกราคาหน้าฟาร์มบวกอะไรหน้าเขียงเนี่ยจะขายหมูเนื้อแดงอยู่ที่ปัจจุบันสีเหลืองราคากิโลกรัมละ147 บาท ถูกไหมเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วก็คือปีที่แล้วเนี่ยมัน132 บาทแต่ถ้าย้อนไปปี65เนี่ยโอ้โหมันแพงกว่านั้นเหมือนกันนะ176 บาทนะหมูเนื้อแดง
อันนี้ขออนุญาตทีมงานเอาเดือนไหนมาค่ะ75 บาท
75 บาท
อันนี้ต้นปี
น่าจะเดือนนี้ อ๋ออันนี้ต้นปีใช่ไหม
ต้นมีนาเปล่า
ตอนนี้เท่าไหร่คะ
ตอนนี้มัน 88นะ
อันนี้หมูหน้าฟาร์มนะอ๋อหมูหน้าฟาร์มไม่ใช่ต้นทุน
เอาหมูหน้าฟาร์ม 88แล้วอ๋อแต่ต้นทุนตอนนี้อยู่77
อ๋อ แต่ถ้าจริงๆหมูหน้าฟาร์มเนี่ยไอช่องแรกเนี่ยมันต้อง88 บาท
ใช่สีเหลืองต้องเป็น88
โอเคเดี๋ยว
สีเหลืองถามเจ๊ตอนนี้เท่าไหร่คะเนื้อแดง
เราแก้ เนื้อแดงซื้อกันที่ธรรมดาเท่าไหร่
150
เห็นไหมอันนี้เขาได้ล็อตใหญ่
โอ้
แต่ถ้าเกิดประชาชนชาวบ้านธรรมดาซื้อปีก
เท่าไหร่คะ
มันน่าจะ170เท่าไหร่ 180
108ใช่ไหม
170
170ใช่ไหมเพราะอันนี้คือเขาสั่งทีมเป็นร้อยเป็นพันโล
180
นี่150นี่คือนี่สั่งเยอะนะ
สั่งเยอะ
ใช่ ใช่ต้องถามก็ถ้าเจใช้น้ำมันร้อย เท่าไหร่นะ100,000ต่อเดือน <laughs> ก็
ต่อ
ต้องถามว่าปริมาณหมูที่เอาไปทอดนี่เท่าไหร่อ่ะ
อาทิตย์
<laughs> ต่ออาทิตย์
อ้าวหมูสามชั้นหมูสามชั้นหมูสามชั้น หมูสามชั้นปัจจุบันกิโลละ203ขออภัยต้องบอกว่าอันนี้อ้างอิงศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยเขาอาจจะเฉลี่ยมาในรอบ4 เดือนแต่จริงๆณปัจจุบันราคาต้องบอกมันเกินนั้นแล้ว
เกินแล้วเกินแล้วเกินแล้ว
ถูกไหมคะหมูสามชั้น203 บาทต่อกิโลกรัมจากปีที่แล้ว195 บาทต่อกิโลกรัมปัจจุบันนี้เจ๊ซื้อจริงเท่าไหร่
220 225
220 225อันนี้คือหน้าเขียงที่เราซื้อ
ใช่
แล้วเจ๊จงอะคะนี่ราคาส่งอะราคาส่งอะ
น่าจะอยู่ที่108เจ๊ไม่ได้ใช้แต่ลูกเจ๊ใช้ ลูกบ่นแบบไอ้นี่เลยเพราะว่าด้วยความที่เขาต้องมาหั่นเป็นชิ้น เหมือนชิ้นหมูที่เขา
ค่ะ
ชิ้นเล็ก
ชิ้นเล็กมันก็จะยิ่งหดไปเยอะอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้ปรับราคากันด้วยนะ
พอทอดแล้วมันหายใช่ไหม่
ใช แต่ว่าราคาที่มันปรับขึ้นมันขึ้นมารู้สึกว่าจะขึ้นมาประมาณ 3-40 บาทเลยนะ
นี่คือร้านนี่คือตัวอย่างของร้านที่มีคอนแทคกับผู้ประกอบการในการแปรรูปนะ
ใช้เยอะนะ
ใช้เยอะนะ
เพราะว่ามีกี่สาขานะคะเจทุกวันนี้
26ค่ะ
26 นี่คือมี 26 ล้าน และได้ราคาจำนวนมาก
ใช่
สั่งนี่คือสั่งเท่าไหร่คะสั่งทีหนึ่ง
มันแล้วแต่ค่ะเพราะว่าแต่ละสาขาก็จะแยกกันออกไปแยกกันสั่งออกไปค่ะ
แต่นี่คือได้ราคาที่เป็นราคาส่งแล้วแต่ราคาปลีกนี่เลยหยุดทำหมูส้มกันเลยทีเดียว
ราคาล่ะ ไม่มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่หยุดอะเนาะมันก็ไม่ได้หยุดแต่เพียงแต่ว่าเราต้องทำให้มัน คือเขาเรียกอะไรอะทำแค่ที่ไหวอะเราก็ไม่ไหวอย่างสมมุติว่าเรามีทุนก้อนหนึ่งเราสามารถซื้อเมื่อก่อนเราซื้อหมูได้สัก300โลเดี๋ยวนี้เราก็จะเหลือแค่250โลมันต้องหายไป50โลเพราะเราต้นทุนไม่พออะไรเงี้ยมันก็จะต้องเป็นแบบนั้นแต่ถามว่า ขนาดพวกเราอะอย่างตัวพี่เองก็เป็นร้อยๆโลอะ
อ่า
วันเว้นวันเป็นร้อยๆโลแต่ถามว่า เรามองถึงชาวบ้านเลยนะคนทำงานก่อสร้างเดินไปซื้อหมูอ่ะแล้วก็พี่ก็เห็นเลยว่าซื้อหมู50 บาท ถามว่าแม่ค้าอยากขายไหมเขาไม่ได้อยากขายหรอกแต่เขาเข้าใจไงว่า
ไม่มีเงินน่ะ
เขาไม่มีเงินน่ะแต่ผักนี่ห่อไปเหอะ ก็บอกว่าก็ต้องไงแล้วทำยังไงก็เนี่ยที่มันเป็นมันๆเนี่ยหนูก็จะไปเจียวเป็นน้ำมันออกมาหนูก็ผัดผัดผัด อ่ะนั่นน่ะคือเขาต้องใช้ชีวิตกันอย่างนั้นอ่ะ
ฟังแล้วเครียด
ได้แต่ถอนหายใจ
ได้แต่ถอนหายใจแล้วก็ใครจะแก้ปัญหาให้เรานะได้แต่เฝ้าคิดแบบนี้อ้าวมาฟังความรู้สึกของเจ้าของร้านขายหมูบ้างดีกว่าไหมคะวันนี้ทีมงานของเราไปถามความเห็นมาผลกระทบเป็นยังไงบ้างมีคลิปเสียงนะคะในปล่อยเสียงเจ้าของร้านขายหมูเรื่องของผลกระทบมานิดนึงเขามองเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ตรงเลยกระทบยอดขายก่อนอันดับแรกเลยยอดขายพี่ก็ลดลงน่าจะ 30% ได้ ลูกค้าประจำพี่โดยมากจะเป็นแม่ค้าข้าวแกงแม่ค้าอาหารตามสั่งแม่ค้าอะไรที่ขายระดับล่างอ่ะในซอยมั่งร้านอาหารมั่งอย่างเงี้ยถ้าต้นทุนมันสูงขึ้นเขาก็แกงไม่ไหวไง เหมือนกับน้องไปซื้อน้องขายข้าวแกงเนี่ยถุงละ50พอต้นทุนวัตถุดิบขึ้นเนี่ยน้องไปปรับ60 70เนี่ยไม่ได้นะคนกินมันหายหมดเลยนะ เพราะว่าคนกินมนุษย์เงินเดือนเขาก็มีตังค์ซื้ออยู่แค่นั้นอ่ะก็กระทบ
จริงไหมคะเจ๊จง เนี่ยขนาดแม่ค้าขายหมูเขายังหายไป 30% น่ะแล้วเราก็ไปปรับราคาไม่ได้ถูกไหม
อันนี้จริงแล้วสมมติว่าเราอะทำแกงอยู่หม้อหนึ่งอะใช้หมู10 โลแล้วใช้มะเขือ5 โลอะสมมตินะแล้วเราจะมาแบบลดหมูเหลือ5 โลแล้วไปใส่มะเขือ10 โลมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ป่ะคะแล้วเราถ้าสมมติว่าเราอะไปปรับราคาขึ้นน่ะสุดท้ายเราเองก็จะอยู่ไม่ได้เหมือนกันเพราะลูกค้าไม่มีกำลังมาซื้อเราพอไม่ลูกค้าไม่มาซื้อเราเราก็ไม่รู้จะไปขายใครก็เจ๊งไงคะ แต่ถ้าเราอะจะทนขายอยู่แบบเดิมอะ ถ้ามันยังมีเหลือบ้างอ่ะก็โอเคแต่ถ้ามันไม่เหลือเลยอ่ะเขาก็เจ๊งเหมือนกันเห็นไหม
คือแบบมันอยู่กันไม่ได้ทั้งระบบ นี่อยากรู้มากเลยว่าตกลงกำไรมันไปอยู่ในจุดไหนยังไงเดี๋ยวต้องถามอาจารย์สุวรรณาด้วยเนี่ยอาจารย์เม้มปากอยากจะพูดบ้างแล้วนะตอนนี้
ใช่
<laughs> เดี๋ยวขอฟังความเห็นเจ้าของร้านขายหมูอีกนิดนึงบอกลูกค้าหายไปเยอะไหมถามฟังหน่อยค่ะลูกค้าหายไปเยอะหรือเปล่าแผงหมูเนี่ยค่ะ
เยอะไหมครับในตลาด
หายเยอะหายเยอะหายไปเยอะเลยอ่ะ ตอนนี้นะลูกค้าซื้อกับข้าวทำกินนะไม่รวมแม่ค้าที่ซื้อมาจ่ายของนะซื้อกับข้าวทำกินเนี่ยบางทีมาซื้อหมูซื้อหมูสามชั้นแค่ชิ้นเดียวพอละ ซื้อเนื้อหมูแค่50 บาทอย่างเงี้ยไปละกลับแล้วถ้าจะมาเอาลูกค้าหน้าร้านแบบว่า walk in เข้ามาซื้อนะอยู่ไม่ได้ตลาดเจ๊งไปนานแล้วเนาะ
ลูกค้า แบบที่เจเอพูดเลยเขาก็ต้องซื้อกันประมาณนี้นะ
ใช่ก็พี่ก็เห็นนะพี่ก็ถามว่าพี่ก็ถามตรงๆพี่ก็เป็นคนอย่างนี้เนาะ มึงซื้อไปทำอะไรนะแค่นั้นอ่ะเราก็ถามอ่ะ
มันได้แค่ไหน50 บาท
หุยมันน้อยมากมันก็โชว์มาเนี่ยดูได้หมู50 บาท ก็อย่างแบบเขารับจ้างเราถอนยุ่งถอนหญ้าอย่างเงี้ยก็ให้100ก็ไปซื้อหมูมาแล้ว50 บาทเราถามว่า แล้วมึงต้องกินนี่เหรอก็เนี่ยเดี๋ยวหนูก็เอามันๆไปเจียวเป็นน้ำมันแล้วหนูก็ผัดผักผักผักสับๆไป อยู่กัน4 คนผัวเมียแล้วก็ป้าแล้วก็ลุง
แต่ก็จะมีบางคนบอกอ่ะในเมื่อหมูมันแพงก็อย่าไปกินกินอย่างอื่น
กินอย่างอื่นไหม
แล้วมันมีอะไรถูกบ้าง
มีอะไรถูกบ้าง
มันมีอะไรถูกบ้างคะ
เอา ไก่ถูกไหม
โอ้ยเดี๋ยวก็ไปแล้วแต่ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้ยังถูกอยู่ไหม
ไม่ถูกแล้วค่ะตอนนี้ไก่ก็ขึ้น
ตอนนี้80 กว่าบาท
กิโลเท่าไหร่
ไปแล้วขึ้นแล้ว
85 บาท
ขึ้นแล้ว
ก็แพงแล้ว
พี่ตัวพี่เองไม่ต้องอื่นไกลพี่ทำงานขนาดนี้ครอบครัวพี่กี่คนทำงานทุกคนทุกคนมีรายได้หมดพี่ทำงานพี่ยังกินโครงไก่นะ พี่ซื้อโครงไก่อะพี่ซื้อโครงไก่ตั้งแต่โลละ25ตอนนี้ขึ้น38แล้วไหมพี่ซื้อโครงไก่มาสับรวนเค็มๆมันๆหวานๆคลุกข้าวกินอะ ป้าเปอร์พี่ใครกินอย่างนั้นแหละ
เหมือนที่อดีตนายกรัฐมนตรีเคยแนะนำให้กินโครงไก่ต้มฟักหรือเปล่า
จริงๆ แล้วแต่เธอใครจะทำไงเขาแนะนำเรากินไหมจะทำให้กิน